สวัสดีครับ วันนี้จะมาถ่ายน้ำปลาดุกกันนะครับ ถ่ายน้ำปลาดุกในรอบ เดือน เดือนครึ่งครับ มันมีบ่อหนึ่งที่น้ำมันเน่านะครับ ก็เลยต้องถ่ายก่อน บ่อนี้มันไม่ค่อยกินอาหารนะครับ น้ำก็เลยเน่า นี่ครับบ่อปลาดุกเลี้ยงไว้ สี่บ่อนะครับ โอ้ย ดูครับ อาหารลอยเต็มเลย ปลาดุกไม่กินอาหารเลยบ่อนี้ เปิดตรงนี้นะครับ นี่ครับ โอ้อาหารลอยเป็นแพเลย สามบ่อนู้นมันก็ กินปกตินะครับ แต่บ่อนี้ปลามันกินอาหาร เปิดดูบ่อนี้ นี่ครับ บ่อนี้อาหารหมดเลย บ่อนี้ก็กินดีนะครับ อาหาร มีบ่อเดียวปลาไม่กินอาหาร เอาอันนี้คุมไว้นะครับ เดี๋ยวปลามโดดออก ตะข่ายวัว หมูวัว บ่อนี้ก็ไม่ค่อยกินนะครับอาหาร <coughs> นี่ครับ ต้องใส่น้ำประมาณนี้ครับ ใส่เยอะไม่ได้ เดี๋ยวอาหารมันลอยติดมุ้ง มุ้งวัวเนี่ย สีฟ้านี่ครับ ปลามันกินไม่ได้มันก็จะเน่า ปล่อยไว้นี่ก่อน ถ้ามันหิวมันก็กินเอง มาดูบ่อนี้กันดีกว่าครับ ยังไม่แห้งเลย นี่นะครับ ตัวปลาอยู่นะครับ เดือนครึ่งนะครับ เลี้ยงมาเดือนครึ่งแล้ว บ่อนี้ไม่ค่อยกินอาหารเลย เป็นไรไม่รู้ การเลี้ยงต้องเลี้ยงให้นี่ครับคาบน้ำเห็นไหมครับเนี่ย ต้องให้น้ำประมาณนี้นะครับคืบหนึ่งจากปากบ่อนะครับ เพราะว่าเราเอามุ้งคลุมแล้วมันก็ มุ้งมันจะตกท้องช้างครับมันจะได้ ไม่โดนผิวน้ำครับ ปลาดุกจะได้กินอาหารได้เวลาให้อาหารมันนะครับ ถ้ามุ้งกับน้ำมันติดกันแล้วให้อาหาร ปลามันกินอาหารไม่ได้ครับเพราะว่า อาหารมันติดอยู่กับมุ้งนะครับ พอมันกินไม่ได้นี่มันก็จะเหลือเป็นเน่าอย่างเงี้ยครับ ขุ่นคักเลย เดี๋ยวจะได้ดูตัวปลากันนะครับเดือนครึ่ง บ่ออื่นตัวโตกว่านี้นะครับมันกินอาหารได้ แต่บ่อนี้ไม่ค่อยกิน เพราะน้ำมันติดมุ้งครับผมเพิ่งรู้นะครับ ว่าน้ำมันติดมุ้งแล้วปลากินอาหารไม่ได้ ลงครับตัวปลา เดือนครึ่งนะครับเนี่ย ตัวโตแล้วนะครับ ครับ ปลาดุก เหลือกี่ตัวเนาะบ่อนี้ เลี้ยงไว้ห้าสิบตัวนะครับบ่อนี้ แต่เหลือกี่ตัวไม่รู้ ตายไปก็สองสามตัวนะครับตอนเลี้ยงใหม่ๆ ดูๆแล้วก็เหลือหลายตัวอยู่นี่ โอ้นะครับเห็นตัวปลาไหมครับ ตัวโตแล้ว นี่ครับตัวนี้โตแล้วโอ้ยเท่าฝ่ามือแล้วครับนี่ เดือนครึ่งนะครับ นี่ครับเห็นไหม เนี่ยความยาวของปลา นี่ครับ ตัวนี้ ยาวเท่าฝ่ามือยาวกว่าฝ่ามือนะครับเนี่ย นี่ครับ ปลาเดือนครึ่ง นี่ เห็นไหมครับ นี่ตัวโตหน่อย นี่เห็นไหมครับ นี่เดือนเดือนครึ่งนะครับ นี่ครับเดือนครึ่ง นี่ครับ เดือนครึ่ง ตัวนี้ ยาวเท่าฝ่ามือนะครับ ถ่ายน้ำใหม่นี่ก็ต้องเอามุ้ง คลุมบ่อไว้นะครับ เพราะว่าปลามันตื่นน้ำ มันจะกระโดดออกบ่อประจำครับ ถ้าไม่เอามุ้งคลุมนี่มันไปหมดแน่ เห็นไหมครับปลาเดือนครึ่งนะครับ เหลือกี่ตัวเนาะ บางตัวก็ตัวผอมนะครับไม่ค่อยกินอาหาร นี่ครับ ตัวนี้โตแล้ว เห็นไหมครับ นี่ ตัวนี้ครับ นี่เดือนครึ่ง นี่ครับเดือนครึ่ง นี่ครับเดือนครึ่ง นี่ครับฝ่ามือ ตัวปลา โอ้มันมีไม่หลายตัวนี่ตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเออเหลือสามสิบตัวเอง อืม หรือว่าเอา ตอนเอามาใส่บ่อมันไม่ได้นับนะครับ เพราะซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆทีเดียวเลย มันก็เลยไม่รู้ว่าบ่อไหนมีกี่ตัวอะไรเงี้ยครับ แสดงว่าใส่บ่อนี้แค่สามสิบตัวเนี่ย มีแค่นี้ ทีนี้ก็ต้องให้อาหารมันน้อยๆแล้ว มันกินไม่หมดให้เยอะครับมันมีน้อยตัว บ่อนี้ ครับดู ปลาเดือนครึ่ง โอ้ให้อาหารมันเยอะไปแสดงว่า กินไม่หมด เหลือเน่าทิ้งเลย นี่นะครับ เห็นไหมนี่ตัวนึง นี่เดือนครึ่งครับ โอ้ดื้อเลย บางตัวก็โตนะ นี่ครับ ตัวนี้ตัวโตหน่อย ครับ เปิดน้ำใส่เลยดีกว่า เฮ้ย บ่อนี้ให้อาหารเยอะไป ถึงว่ามันเน่าเหลือหมด ครับ มาเปิดน้ำก่อน ไปครับ นี่วิววิวนะครับ วิววิวทางเข้าบ้าน นี่ครับ มาแล้ว เดี๋ยวเอามุ้งคลุมก่อนดีกว่านะครับ ครับ ประมาณอีกนิดนึงก็เต็มบ่อแล้วครับ อ๋อ เพิ่งนับวันนี้นะครับว่ามีสามสิบตัวปลาดุกบ่อนี่ ทีนี้ก็ต้องให้อาหารมันลดลงหน่อยนะครับ ให้เยอะมันกินไม่หมด เดือนครึ่งขนาดนี้ครับปลาดุก แสดงว่าเหลืออีก เดือนครึ่งน่าจะกินได้ครับ สามเดือน น่าจะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ต้องเอามุ้งครอบไว้นะครับ เพราะว่าถ่ายน้ำใหม่ ถ้าไม่ครอบไว้มันจะกระโดดหนีครับ เพราะมันตื่นน้ำใหม่มันจะไปข้างนอก ใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่เต็มไม่ได้ เดี๋ยวมุ้งกับน้ำมันนี่ครับ มันถ้ามุ้งกับน้ำมันติดกันอย่างนี้แล้ว ให้อาหารแล้วปลามกินไม่ได้นะครับ ถ้าปลามกินอาหารไม่ได้มันอาหารก็จะเน่า ปลาก็ตัวเล็กนะครับผอมนี่ครับ ครับก็ฝากติดตาม คลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูกันว่า ปลาจะตัวโตขนาดไหน แต่ละช่วงวัยมันนะครับ ครับ สวัสดีครับ